สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตล้อมือสองกันนะคะ นี่ว่าจะมีชุดไหนมามั่งนะคะ ชุดไหนเข้ามาใหม่นะคะ ชุดนี้จะเป็นออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ นี่ชุดนี้จะเป็น ขอบ 16 นะคะ นี่สวยๆนะคะ นี่ยางโยโกฮาม่านะคะ265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ชุดนี้ ล้อพร้อมยาง 15,000 บาทนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นออฟโรดสายลุยนะคะล้อแท้คอสมิกนะคะ ขอบ 20 นะคะ นี่ ยาง BF 265อ๋อชุดนี้เป็นขอบ 18 นะคะ ขอโทษทีนะคะ ชุดนี้เป็น 265 65 18 นะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 17,000 บาทนะคะ นี่ สวยๆนะคะ ชุดนี้เป็นเวลนะคะ ขอบ 18 5 รูนะคะ ชุดนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ ใส่กระบะนะคะ5รูนะคะ ได้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่ ชุดนี้จะเป็นขอบ 17 นะคะ นี่ล้อพร้อมยางขอบ 17 นะคะ 11,000 บาทนะคะ นี่ ดอกยางหนาๆนะคะ ชุดนี้จะเป็นฟอร์ดนะคะ ล้อเดิมฟอร์ดนะคะ ขอบ 16 นะคะฟอร์ด Next Gen ขอบ 16 นะคะ นี่ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 14,000 บาทนะคะ ชุดนี้เป็น เวลขอบ 18 นะคะ MIRS นะคะ ชุดนี้ราคา 15,000 บาท ล้อเดิมนะคะ ขอบ 17 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่พร้อมยางปี 21 นะคะ ดอกหนาๆนะคะ นี่ ราคา 16,000 บาทนะคะ ชุดนี้จะเป็นใบพัดขอบ 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ 15,000 บาทนะคะ นี่ ล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu นะคะ All New ขอบ 16 นะคะ พร้อมยาง Bridgestone 215 70 16 นะคะ ชุดนี้ยางปี 24 นะคะ 16,900 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อใหม่นะคะ 5 รูขอบ 17 นะคะ ใส่ออติสนะคะ เป็น 5 รู100นะคะ นี่ 5 รู100นะคะ ขอบ 17 นะคะ นี่ ราคาล้อพร้อมยางนะคะ 13,000 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็นสายลุยขอบ 16 นะคะ ล้อแท้เลนโซ่ขอบ 16 นะคะ ชุดนี้ราคา 16,000 บาทนะคะ ขอบ 18 5 รูนะคะ นี่ ชุดนี้เป็นล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่ขอบ 18 6 รูนะคะ นี่ ชุดนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ เวลนะคะ 6 รูนะคะ ล้อพร้อมยางอยู่ที่ราคา 9,000 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ชุดนี้ลูกค้าจองไว้แล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ ขอบ 16 นะคะ นี่ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ขอบ 20 นะคะ พร้อมยาง BF 2755520 นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 24,000 นะคะ สวยมากๆเลย พร้อมยาง BF นะคะ ล้อมือ2ขอบ 15 นะคะ 8,900 บาทนะคะ ใบพัดขอบ 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย ดอกยางหนาๆนะคะ ราคา 15,000 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ขอบ 18 นะคะ 5 รูนะคะ นี่เล็บเหี่ยว Isuzu นะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ยาง MT นะคะ ตัวนี้นะคะ 2657516 นะคะ ชุดนี้สวยมากนะคะ ดอกเต็มนะคะ 18,000 บาทนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย ขอบ 20 นะคะ ชุดนี้ 19,000 บาทนะคะล้อแท้เลนโซ่นะคะ ขอบ 20 นะคะ นี่ ชุดนี้เป็นขอบ 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ แบบไม่ล้นนะคะ นี่ ชุดนี้ล้อแท้เลนโซ่นะคะ มาพร้อมยาง MT เหมือนกันนะคะ265 7 56นะคะชุดนี้นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะชุดนี้ 18,000 บาทนะคะ นี่ ใส่กระบะตัวสูงยก2นิ้วถ้าใส่ฟอร์ดใส่มาสด้านะคะใส่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่สวยๆเลย นี่ ชุดนี้เป็นขอบ18นะคะล้อพร้อมยางอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะชุดนี้นะคะ นี่ขอบ18นะคะ5รู6รูนะคะมีหลายแบบนะคะให้เลือกนะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu นะคะขอบ17นะคะล้อเดิมนะคะล้อพร้อมยางอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นหยดน้ำ5รูขอบ16นะคะยังอยู่นะคะ นี่ ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 16,900 บาทนะคะ นี่ ชุดนี้จะเป็นป้ายแดงฟอร์ดนะคะชุดนี้นะคะ พร้อมยางกุดเยีย255 6 58นะคะชุดนี้นะคะ ยางปี24นะคะ 19,000 บาทนะคะ สวยมากๆเลย นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าอีกนะคะ ชุดนี้จะเป็นออฟโรดสายลุยนะคะขอบ16นะคะเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะ นี่จัดโปรโมชั่นนะคะล้อใหม่ยางใหม่นะคะ 19,900 บาทนะคะจะเป็น265 70 16หรือ265 75 16นะคะจัดโปรให้นะคะเป็นยางปี24นะคะ นี่สวยๆนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่5รู6รูนะคะมีนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็น ยางมิชลินนะคะสายบรรทุกนะคะนี่ ล้อพร้อมยางนะคะล้อใหม่ยางใหม่นะคะคู่ 9,500 บาทนะคะ ก็จะมีเป็น Isuzu ถอดป้ายแดงนะคะ ขอบ17นะคะ นี่ล้อพร้อมยางนะคะอยู่ที่ 18,900 บาทนะคะสวยๆเลยนะคะ ก็จะเป็น TRD นะคะขอบ20นะคะสวยๆนะคะ นี่ ชุดนี้ก็จะ10,000 กว่าบาทนะคะชุดนี้นะคะ พอดียังไม่ได้ติดราคาไว้ มาดูอันนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะขอบ10ขอบไหนเนี่ย ขอบ18นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ขอบ18 5รูนะคะแบบไม่ล้นนะคะ 18,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ17นะคะ5รูนะคะ นี่ล้อพร้อมยางนะคะ 12,000 บาท ตัวนี้ก็เป็นขอบ17นะคะ5รูนะคะเป็นล้อใหม่นะคะ นี่ 15,000 บาทนะคะ นี่ก็เป็นล้อใหม่เหมือนกันนะคะขอบ นี่จะเป็นขอบไหนขอบ18นะคะขอบ18ล้อใหม่นะคะ 16,000 นะคะ นี่ล้อใหม่ยางมือสองนะคะสวยมากๆเลย ล้อเดิมนะคะ 7,000 บาทนะคะ เดินกลับมาอีกก่อน นี่ ชุดนี้ติดจองแล้วนะคะลูกค้าจองไว้แล้วนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะขอบ18นะคะ นี่ 12,000 บาทนะคะ ชุดนี้เป็นมิตซูนะคะล้อใหม่ป้ายแดงนะคะมาพร้อมกับยางใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะคะ 19,000 บาทนะคะ นี่เป็นออฟโรดสายลุยนะคะ ขอบ16นะคะเลนโซซูทนะคะชุดนี้ 18,000 บาทนะคะยาง BF สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นใบพัดนะคะขอบ18นะคะสวยๆนะคะ 16,000 บาทนะคะ ตรงนี้จะเป็น ขอบ17นะคะแบบไม่ล้นนะคะ6รู 12,000 บาทนะคะ นี่ล้อเดิมนะคะชุด 7,000 บาทนะคะล้อพร้อมยางนะคะ TRD นะคะล้อเดิมนะคะชุดนี้นะคะ นี่ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ นี่จะเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะนี่ จะเป็น5รู6รูนะคะชุดนี้นะคะ ล้อพร้อมยางนะคะ 9,000 บาทนะคะ นี่ ล้อใหม่ยางใหม่เก่งนะคะ 12,000 บาท นี่ เวลนะคะ5รูนะคะพร้อมยางนะคะนี่ สวยๆนะคะ5รู6รูนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ นี่ ล้อใหม่5รูนะคะแบบไม่ล้นนะคะชุดนี้นะคะ นี่สวยๆนะคะ 16,000 บาทนะคะ นี่ล้อเดิมนะคะ 7,900 บาท นี่ ชุดนี้ 13,000 บาท นี่ชุดนี้นะคะขอบ20นะคะ 12,000 บาทสวยๆนะคะ ล้อเก่าของลูกค้านำมาแลกเทิร์นลดลงอีกนะคะหลายพันบาทเลยนะคะ นี่ ชุดนี้ขอบ17นะคะนี่สวยๆนะคะ 11,000 บาทนะคะ ล้อเดิมมิตซูนะคะ นี่ 8,900 บาทใบพัดขอบ17นะคะชุดนี้นะคะสวยๆนะคะ นี่ ใบพัดขอบ 17 นะคะ แบบไม่ล้นนะคะ 6 รูนะคะ สวยๆนะคะ นี่ชุดนี้นะคะ 19,000 บาทนะคะ การยกนะคะ พร้อมยาง BF สวยๆนะคะ นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ นี่แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ นำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ จะเป็น ยางใหม่นะคะ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ ยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ จะเป็นยางใหม่ AT นะคะ ขอบ 15 16 17 18 20 นะคะ มีให้บริการลูกค้านะคะ เริ่มตั้งแต่เส้นละ 2,500 บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ใช้เบอร์ไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ